ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะ จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ข้าราชการ และข้าราชการบำนาญในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สามสิบ รายค่ะ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ข้าราชการและข้าราชการบำนาญในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดสงขลาที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้น ประถมาภรณ์ช้างเผือกและชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทยรวมจำนวน สามสิบ รายโดยมีนายแพทย์สงกรานต์ใหม่ชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายมาเข้าร่วมณห้องประชุมชั้นสามโรงแรมกรีนเวิลด์พาเลซสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาและโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์มีข้าราชการและข้าราชการบำนาญที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายจำนวน สามสิบเก้า ราย โดยมีผู้แจ้งความประสงค์เข้ารับพระราชทานรวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ ราย ประกอบด้วยผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นประถมาภรณ์ช้างเผือกจำนวนหนึ่งรายและชั้นประถมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน ยี่สิบเก้า รายครับ